สนับสนุนโดย เอ็กโก กรุ๊ป บริษัทผลิตไฟฟ้าจำกัดมหาชน
อันนี้คือชุดของเครื่องแกงมัสมั่นนะคะ
ตอนนี้น้องๆนักเรียนเชฟก็ก้าวเข้าสู่ปีที่สามแล้วนะครับแน่นอนว่าพวกเขาจะได้เข้าครัวนะครับแล้วก็ลงมือทำอาหารนะครับและแน่นอนว่าวิชาเอกของนักเรียนเชฟไทยนะครับจะเป็นวิชาอะไรไปไม่ได้นอกจากวิชาอาหารไทยครับ อาหารที่เขาลงมือทำเนี่ยจะแตกต่างจากที่ผ่านๆมายังไงบ้างครับ
เออส่วนใหญ่ตอนนี้จะเป็นอาหารที่เราเรียกว่าเป็นประเภทที่เข้าไปเออเป็นอาหารที่พิเศษมากขึ้นนะคะเหมือนกับมีความมีเทคนิคที่เพิ่มขึ้น
ครับ และอย่างวิชาเรียนวันนี้นะครับเขาจะได้ทำอะไรครับวันนี้
วันนี้เขาจะทำแกงค่ะเป็นแกงที่ถือว่าเป็นแกงค่อนข้างจะยากก็คือแกงมัสมั่น
อ่า อืม ครับ
กับแกงเขียวหวานพอพูดถึงแกงเขียวหวานวันนี้คือแกงเขียวหวานถูกไหมคะ
ครับผม
มันไม่ใช่เขียวปี๊ด
อืมครับ
มันก็เขียวนวลๆนะคะแล้วก็รสชาติก็ต้องเอ่อเค็มเผ็ดแล้วก็หวานตามแต่หวานมากกว่าแกงเผ็ดเพราะว่าความหวานนั้นมันจะมาตัดรสเผ็ดให้มันกลมกล่อม
ครับ อืม ครับ อืม โอ้ครับ
นะคะ นั้นอันนี้คือเราเรียกว่ามันเป็นลักษณะที่ถือว่าเป็นอะไรพิเศษมากขึ้นเจาะจงมากขึ้น
อืม ครับ น้องคนนี้นะครับรู้สึกว่าเครื่องแกงที่เตรียมมาเนี่ยอาจารย์บอกว่ายังไม่พร้อมนะครับก็เลยต้องมา ตำเพิ่มนะครับตำกันในห้องเรียนอย่างนี้เลยนะครับ ต้องโขลกเองเลยครับ
ต้องโขลกเอง
ไปซื้อมาไม่ได้นะฮะ
เพราะก็จะได้รู้ว่าในในแกงหนึ่งชนิดเนี่ยมันประกอบด้วยอะไรบ้าง
ครับ ครับ
แล้วโขลกออกมาแล้วหน้าตาเป็นยังไง จะได้รู้จักเปรียบเทียบกับของซื้อกับของจริงถ้าเขาไม่เคยโขลกเขาจะไม่รู้
อ๋อ ครับ
อืมรสชาติใช้ได้อยู่ รสชาติโอเค
ไงครับเมื่อกี้เอาไปส่ง อาจารย์ว่าไงบ้าง
สีไม่สวยฮะ
สีไม่สวย
ใช่ฮะ
คือเขาพูดถึงเรื่องหน้าตาก่อนใช่ไหมครับอืมแล้วเราพลาดตรงไหนครับทำไมถึงไม่สวย
เราตักมันออกมากเกินไป
ตักมัน
ใช่ฮะ
มัน
มันที่ลอยอยู่ครับเพราะ
โอ้
ของมัสมั่นนี่สีจะออกจากมัน
มันฝรั่งหั่นเล็กไปนิดนึงมันก็เละ
อืม
ค่ะแล้วก็ไก่ก็นุ่มแล้วโอเคแล้วค่ะ
อืม แล้วรสชาตินะครับ
รสชาติก็โอเค
รสชาติโอเคนะ
เค็มเค็มไปนิดนึงมันมันมันติดคอ
อ๋อครับ ไม่ใช่เพียงแต่จะต้องแตกฉานในเรื่องของอาหารไทยเท่านั้นนะครับเชฟจูเนียร์เหล่านี้ยังมีโอกาสที่จะฝึกปรือทักษะให้เพิ่มขึ้นจากการเลือกเรียนวิชาตามความสนใจจากเหล่าอาหารนานาชาติไม่ว่าจะเป็นอาหารอิตาเลียน เกาหลี หรือผู้ที่มีใจรักขนมเบเกอรี่จนจบชั้นปีที่สามครับ หลังจากที่ผ่านการฝึกฝนวิทยายุทธนะครับมาเป็นเวลาสามปีนะครับเมื่อเข้าสู่ปีที่สี่นะครับสิ่งที่มีความท้าทายกับนักเรียนเชฟมากๆเลยนะครับก็คือพวกเขาจะต้องเปลี่ยนจากห้องครัวที่เป็นห้องเรียนในมหาวิทยาลัยนะครับมาสู่ห้องครัวจริงๆนะครับที่มีเชฟทำงานกันอยู่จริงๆนะครับวันนี้ผมเลยเข้ามาอยู่ที่ครัวใหญ่ของโรงแรมอโนมานะครับที่ มีน้องๆนักเรียนเชฟเนี่ยมาฝึกงานอยู่ที่นี่นะครับผมเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าบทเรียนที่พวกเขาจะได้นะครับจากครัวจริงๆงานจริงๆและเชฟจริงๆเนี่ยแหละครับจะมีอะไรบ้างครับ
ลวกถั่วงอกน้ำเดือดก่อนนะไม่ใช่น้ำอย่างนี้แล้วใส่ไปนะชอบชอบน้ำเย็นด้วย
เชฟครับในการมาฝึกงานของนักศึกษานักเรียนเชฟเนี่ยครับมาถึงปุ๊บเขาจะได้ลงมือทำอาหารเลยหรือเปล่าครับ
ครับ ไม่ใช่นะ
เออ
บางทีคนอาจจะเข้าใจผิดเพราะว่าเด็กที่ฝึกงานเนี่ยแน่นอนแหละเขามีพื้นฐานมาจากที่โรงเรียนแต่ว่าการจะเริ่มมาเป็นเชฟจริงๆมืออาชีพในโรงแรมนะมันไม่ใช่
อืม
จบมาไม่ใช่จะเป็นหัวหน้าได้เลยนั้นประสบการณ์นี่สำคัญถ้าเราทำงานเริ่มจากต่ำสุดวันหนึ่งเราขึ้นมาเป็นผู้ผู้บังคับบัญชาหรือผู้บริหารเราจะรู้สึกว่าคนที่อยู่ระดับต่ำเขารู้สึกยังไง
ครับ ครับ โอ้โห พี่เชฟบอกว่าจากตำแหน่งต่ำสุดนี่มีอะไรบ้างครับ
ทุกอย่าง เขาจะต้องเป็นเหมือนกับเป็นคนใช้ของของพวกพวกทั้งหลาย
โอ้
เช่น
ครับ
ไปหยิบของไปล้างหม้อให้หน่อย
ครับ ครับ
ไปหั่นผักไปเข็นตลาด
ครับ
เขาจะมีหน้าที่แค่นี้
โอ้โห
จนกระทั่งขึ้นมาอีกทีเป็นระดับเป็นกุ๊กระดับสามเป็น commis อย่างเงี้ย
ครับ
เขาถึงจะเริ่มเข้ามาได้ได้ใช้มีดได้ใช้ มาดูเชฟในการช่วยทำอาหารได้ เสร็จแล้วต่อทำอะไรอีก
ไปช่วยเขาปอกคะน้าครับ
เจสนั่นเสร็จแล้วมาช่วยห่อเขานะ
การฝึกงานของน้องๆนักเรียนเชฟนะครับจริงๆแล้วจะเริ่มตั้งแต่ชั้นปีที่หนึ่งกันแล้วล่ะครับโดยจะรับหน้าที่ในการเป็นสจ๊วตซึ่งจะคอยช่วยล้างจานและทำความสะอาดเครื่องครัวต่างๆนะครับ นี่ครับ นี่หม้อใหญ่ๆอย่างนี้นะครับ นี่ไม่ได้เบาๆนะครับต้องมาลองยกดูมันหนักมากนะครับ จากนั้นเมื่อก้าวเข้าสู่ปีที่สองและปีที่สามจะพัฒนาหน้าที่ขึ้นมาเป็นพนักงานเช็คสต็อกและเตรียมของ และการกลับมาอีกครั้งในชั้นปีที่สี่พวกเขาจะขยับเข้าใกล้การทำอาหารมากขึ้นด้วยการเป็นตำแหน่งผู้ช่วยเชฟครับ มีอะไรที่เราได้เรียนรู้จากการมาทำงานครัวจริงๆที่นอกเหนือจากที่เราเรียนมาสี่ปีมั่ง
เวลาเราเรียนนี้ครับมันมีมันมีแบบแผนมาให้เราเรียนแต่เรื่องเวลาเราทำงานจริงมันไม่มีครับพี่
อืม
การทำงานที่ในโรงแรมมันต้องทำงานแข่งกับเวลาค่ะเพราะว่าให้เวลาแบบจะออกอาหารอะไรเงี้ยค่ะมันจะต้องแบบรวดเร็วมันจะไม่เหมือนแบบเรียนที่แบบว่า
อืม อืม
ยังไงก็ได้แบบว่าทำตามส่งอาจารย์ให้เวลาชั่วโมงนึงสองชั่วโมงนะอะไรอย่างเงี้ยแต่ที่นี่คือแขกเขารอเราเราให้แขกรอไม่ได้อะค่ะ
อืม อืม
โยมโยมไก่ราดซอสเป็นยังตัวจริงอ่ะไก่ได้แหลกกะว่อนที่เหลือสแปร์สแปร์แยกฝาปิดดิ
แล้วคิดว่าตอนนี้เนี่ยเรา พร้อมที่จะไปสู่เชฟรุ่นใหญ่หรือยังหรือว่าหนทางยังยังอีกไกล
ก็คงยังอีกไกลอะค่ะเพราะว่ามันต้องอาศัยประสบการณ์เพราะว่าพวกพี่ๆเขาจะแบบทำงานมาได้แบบเป๊ะๆขนาดนี้เขาก็อาศัยประสบการณ์เพราะแต่ละคนก็ทำงานมาหลายหลายปีแล้วค่ะหนูก็เพิ่งจบก็เลยแบบ แบบต้องใช้เวลา อีกเยอะ
และทั้งหมดนี้นะครับก็คือเส้นทางของผู้ที่จะก้าวสู่การเป็นเชฟที่เต็มไปด้วยเกร็ดความรู้และบททดสอบตามรายทางมากมายซึ่งจะต้องอาศัยทั้งความมุ่งมั่นความอดทนและที่สำคัญคือการมีใจรักในการปรุงอาหารอย่างแท้จริงจึงจะทำให้พวกเขากลายเป็นเชฟอาชีพอันทรงเกียรติผู้อยู่เบื้องหลังอาหารจานหรูที่ส่งมอบความสุขและคุณค่าผ่านอาหารให้กับทุกคนครับ
โอ้โห ยอดเลย
เชื่อแล้วนะคะว่ากว่าจะเป็นเชฟเนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายและธรรมดาจริงๆค่ะเจสซี่ครับดูจบแล้วอยากจะเป็นเชฟเหมือนพี่ๆเขาไหมครับ
เชฟขอไปฝ่ายชิมดีกว่าครับ
ชิมอย่างเดียวเลยนะไม่ทำ
ไม่ถนัดทำครับถนัดกินมากกว่าครับ
โอ้โห
รูปร่างอย่างนี้นี่แน่นอนใช่ไหม
โอเค
แต่สำหรับพี่แท็ค่ะเจสซี่ดูจบแล้วนะคะทำให้พี่แท็เนี่ยคิดได้เลยนะว่าไม่ว่าอาชีพใดก็แล้วแต่นะคะนอกจากเชฟนะคะเนี่ยก็มีทั้งเกียรติแล้วก็มีทั้งศักดิ์ศรีเนี่ยเท่าๆกันไม่ต่างกันเลยค่ะ ซึ่งอาชีพเชฟเนี่ยนะคะกว่าที่แต่ละคนจะก้าวมาเป็นมืออาชีพแบบเชฟที่เราเห็นได้เนี่ยนะคะก็ไม่ใช่เรื่องง่ายค่ะและที่สำคัญนะคะก็ขอเป็นกำลังใจเนาะให้กับคนที่อยากจะเป็นเชฟนะคะขอให้ตั้งใจเรียนแล้วก็อดทนสู้ๆค่ะ
ครับ
สู้ๆครับ พลิกมุมใหม่ใส่ใจโลกถ้าจะพูดว่าพศนี้ไม่มีใครที่ไม่ใช้โทรศัพท์มือถือก็คงจะไม่ผิดใช่ไหมล่ะครับแต่เจ้าเทคโนโลยีที่สร้างความสะดวกสบายให้กับเรานี้ก็สามารถสร้างผลร้ายกับสิ่งแวดล้อมได้ด้วยนะครับโทรศัพท์มือถือทุกเครื่องย่อมต้องชาร์จไฟเพิ่มใช่ไหมล่ะครับแต่การชาร์จแบตเตอรี่ของคนทั่วไปนั้นมักจะเสียบสายชาร์จแบตค้างเอาไว้ทั้งๆที่ไฟเต็มแล้วซึ่งการเสียบสายชาร์จและหม้อแปลงกับเต้าเสียบค้างไว้นั้นทำให้สูญเสียพลังงานไฟฟ้าไปโดยเปล่าประโยชน์ถึง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ แต่ถ้าเราใส่ใจโลกให้มากขึ้นอีกนิดถอดปลั๊กออกเมื่อแบตเต็มหรือถ้าแบตยังไม่หมดก็อย่าเพิ่งชาร์จถ้าไม่จำเป็นนะครับเพราะนอกจากเราจะสามารถช่วยลดการใช้พลังงานไฟฟ้าได้แล้วเราก็ยังช่วยรักษาอายุการใช้งานอุปกรณ์ไฟฟ้าของคุณให้มากขึ้นอีกด้วยนะครับเห็นหรือเปล่าครับว่าวิธีการรักโลกไม่ยากเลย
ความรู้นอกห้องเรียนสนับสนุนโดยแลคตาซอย กรุงเทพมหานครเป็นเมืองหลวงที่มีประชากรมากที่สุดในประเทศไทย นอกจากนี้ยังเป็นเมืองที่กินเนสบุ๊กบันทึกไว้ว่าเป็นชื่อสถานที่ที่ยาวที่สุดในโลกอีกด้วย เพราะชื่อเต็มๆจะมีการใช้ตัวอักษรมากถึง หนึ่งร้อยหกสิบเก้า ตัว และการออกเสียงจะมีทั้งหมด หกสิบสี่ พยางค์ด้วยกันค่ะ คำถามถามว่าชื่อเต็มของกรุงเทพมหานครมีตัวอักษรทั้งหมดกี่ตัว ส่งคำตอบพร้อมชื่อที่อยู่และเบอร์โทรศัพท์มาที่ แลคตาซอย แอท ทีวีบูรพา ดอท คอม คำตอบถูกต้องท่านแรก รับเงินรางวัล สามพัน บาท และอีก ห้า ท่าน จะได้รับหนังสือการ์ตูนกบนอกกะลา และของที่ระลึกจากแลคตาซอยค่ะ เฉลยคำถามสัปดาห์ที่แล้ว ทวีปที่ใหญ่ที่สุดในโลกก็คือทวีปเอเชียนั่นเองค่ะผู้โชคดีสัปดาห์ที่แล้วคือ คุณพักจิราศิลาทอง จากกรุงเทพมหานคร และอีก ห้า ท่านจะได้รับของที่ระลึกจากแลคตาซอย และหนังสือการ์ตูนกบนอกกะลา มีรายชื่อดังต่อไปนี้ค่ะ
สำหรับโครงการกบจูเนียร์ปีที่สี่นะครับ ตอนนี้เรากำลังคัดเลือกนะครับ ผู้ที่จะได้รับรางวัลยอดเยี่ยมในสาขาต่างๆนะครับ รวมถึงตำแหน่งซุปเปอร์กบจูเนียร์ปีที่สี่จะเป็นของทีมไหนโรงเรียนอะไรนะครับ วันที่ ยี่สิบ ธันวาคมนี้เราจะมีงานประกาศผลนะครับ แล้วก็มีการ present ผลงานของน้องๆแบบสดๆด้วยนะครับ ใครอยากจะมาให้กำลังใจน้องๆนี่ ติดต่อมาที่รายการของเราหรือว่าเข้าไปบอกที่ทาง Facebook ของกบนอกกะลาก็ได้นะครับผม อย่าลืมมาให้กำลังใจแล้วก็กดไลค์ให้กับเด็กไทยของเราด้วยนะครับ
สำหรับวันนี้เวลานี้นะครับ ก็หมดเวลาของรายการกบนอกกะลานะครับ
ครับ
กลับมาพบกับพวกเราทั้ง สี่ คนได้ใหม่นะครับ ทุกวันอาทิตย์ สิบโมงเช้านะครับ ทางช่องโมเดิร์นไนน์ทีวีวันนี้พวกเรา สี่ คนต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เมื่อกบนอกกะลาออกตามหา ล็อบสเตอร์ หรือกุ้งมังกร
ถึงจุดที่พี่หมูเขาบอกว่าวางอวนไว้แล้ว
พาดำดิ่งสู่ใต้ทะเลกับวิธีการจับกุ้งมังกรใต้น้ำ
เป็นตัวที่ดึงออกมาจากจากหินนะคะ ตัวนี้แหละ
และรู้หรือไม่จังหวัดเชียงใหม่ก็มี ล็อบสเตอร์ ติดตามได้ในกบนอกกะลาวันอาทิตย์ สิบโมงเช้าทางโมเดิร์นไนน์ทีวี
นี่มันค่ะ โอ้ย
ผมไม่รู้นะครับว่า มัสมั่นแบบว่าระดับ มาตรฐานโลกเนี่ยมันต้องเป็นยังไงนะครับ แต่ผมว่าหม้อนี้อร่อย ไก่มันบ้างดีไก่อะ วันนี้ทีมงานเอาถุงมาครับ เอามัสมั่นกลับไปกินที่ออฟฟิศเย้กบนอกกะลา